ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัสหาดใหญ่ในครับ
เป็นสีขาวมุกครับ ยกสูงตัว Hi-Lander ครับ มีฝากระโปรงเป็นคาร์บอนด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ตัว Hi-Lander ไฟก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวแยกกับไฟตัดหมอกครับ ตัวนี้เป็นเกรด แอล ดี เอ ครับ มีกล้องมองหลัง ไฟท้ายเป็นแบบ bi-LED ครับ ลายแม็กเท่ๆเลยครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ยางสปอร์ต X นะครับ ไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีขั้นบันไดขึ้น เฉพาะตัวยกสูงนะครับ มือจับประตูรถก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวติดกับกระจกมองข้างครับ โลโก้ของตัวยกสูงก็จะมีว่า Hi-Lander นะครับ ดูซีรีส์ยางด้านหน้าครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ เป็นของอากานะนะครับ คาร์บอนอากานะ สวยๆครับ แต่งสไตล์ออฟโรดครับคันนี้ ตอนนี้ก็คุณลูกค้าก็มาถึงแล้วครับ เซลล์ก็ให้การต้อนรับ รอเตรียมส่งมอบนะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวผลิตภัณฑ์ของรถนะครับ รอๆครับ Hi-Lander Space Cab แต่งสไตล์ออฟโรดครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปครับ หากสนใจผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ